สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจวอแหวนท่านชายครับวันนี้ผมพาทับทิมพม่าบ่อโมกกนะครับ เนื้อสีชมพูสดนะครับภายใต้งานตัวเรือนเงิน ชุบทองคำขาวนะครับ มีลายฉลุประดับเพชรด้านข้างสวยงามงานละเอียดเลยนะครับ งานตัวเรือนเงินชุบทองคำขาวเพชรสวิต เม็ดนี้เพิ่มความแปลกใหม่ครับมีลายฉลุแล้วก็ประดับเพชรด้านข้าง งานละเอียดสวยงามทีเดียวนะครับ ตัวเรือนเงินชุบทองคำขาวเพชรสวิตครับเป็นทับทิมพม่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์ใช้ได้เลยทับทิมพม่าไซส์ใหญ่มีตำหนิตามธรรมชาตินะครับ มีรอยตำหนิมีรอยหมาขาวด้านข้างมีรอยแตกร้าวบ้างตามธรรมชาติของทับทิมพม่าครับวงนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ ไซส์นิ้วหกสิบสองไซส์นิ้วสามารถปรับแก้ได้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทได้ทับทิมพม่าไซส์ใหญ่เลยนะครับ สนใจ โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หก แปด เก้า เจ็ด เก้า ครับสนใจงานดีไซน์นี้มาขึ้นตัวเรือนที่ร้านได้ครับราคานี้แพงไปอยากได้ราคาไหนโทรพูดคุยได้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายก็ชมกันเพลินๆครับสวัสดีครับ